สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวพามาดูบรรยากาศในสวนส้มโอทับทิมสยามนะคะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ ส้มโอทับทิมสยามก็ต้นใบสมบูรณ์ดีนะคะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วก็ให้ฮอร์โมนทางใบนะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยหมักทางพื้นดินนะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยน้ำทางพื้นดินเพื่อที่จะบำรุงดินขยายรากนะคะ สำหรับวันนี้ดาวก็พามาชมนะคะ บรรยากาศในสวนส้มโอทับทิมสยาม หลังจากเก็บเกี่ยวลูกนะคะ อ่า ก็มีใบมีกิ่งที่สมบูรณ์มากนะคะ พร้อมที่จะออกลูกในเดือนถัดไปนะคะ วันนี้นะคะดาวก็แนะนำเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ ที่คิดอยากจะปลูกผลไม้นะคะ ไม่รู้ว่าจะปลูกผลไม้อะไรดีนะคะ วันนี้ดาวก็แนะนำปลูกส้มโอทับทิมสยามนะคะ มีรายได้ดี แล้วก็ขายให้ด้วยนะคะ มีตลาดต้องการทั้งเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศ ต้นทุนต่ำนะคะ แต่ได้กำไรงามนะคะ วันนี้ดาวเลยเอามาให้ชมกัน แล้วก็มาแนะนำนะคะ อ่า ส้มโอทับทิมสยามเป็นพืช จี ไอ นะคะ ที่ อ่า มีความต้องการในตลาดทั้งเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ หลายๆประเทศนะคะ ที่ต้องการส้มโอทับทิมสยามไปบริโภคนะคะ วันนี้ดาวเลย อ่า อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังคิดว่าจะปลูกอะไรดี หรือว่ามีเนื้อที่น้อยๆ จะปลูกผลไม้อะไรดีนะคะ การดูแลของส้มโอทับทิมสยามก็ดูแลง่ายนะคะ ปลูกง่ายกว่าผลไม้อื่นๆเยอะเลยนะคะ เพราะว่าส้มโอทับทิมสยามเป็นผลไม้ที่ อ่า ทนต่อแสงนะคะ อ่า เหมาะกับปลูกใน อ่า สภาพอากาศเมืองไทยบ้านเรานะคะ บ้านเราก็เป็นสภาพอากาศที่ร้อนนะคะ ส้มโอทับทิมสยามจะชอบอากาศที่มีแสงเยอะนะคะ อ่า อุณหภูมิความร้อนสูง แล้วก็ อ่า ส้มโอทับทิมสยามจะเจริญเติบโตไวนะคะ ถ้า อ่า ปลูกในที่ที่มีแสงเยอะๆนะคะ วันนี้ดาวเลยมาแนะนำนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมที่สนใจ รายได้ดีนะคะ ปลูกส้มโอทับทิมสยามปลูกง่ายนะคะ อ่า ปลูกแค่สองปีก็ออกลูกแล้วนะคะ อย่างตรงนี้ของดาว อ่า ส้มโอทับทิมสยามตรงนี้ของดาวก็หนึ่งปีกับสิบเดือนนะคะ ยังไม่ถึงสองปีนะคะ ก็ออกลูกออกผลผลิตให้แล้วนะคะ วันนี้ดาวเลยพามาชมนะคะ อ่า บรรยากาศในสวนส้มโอทับทิมสยามที่ออกลูกแล้ว แล้วก็ตัดแต่งกิ่งไว้ ตอนนี้กำลังแตกยอด อ่า สวยงามอย่างสมบูรณ์นะคะ ยอด ยอดส้มโอทับทิมสยามแตกใหม่ๆ ไม่มีแมลงกินก็จะสวยงามนะคะ แล้วก็มีใบที่สมบูรณ์นะคะ อ่า วันนี้ดาวเลยพามาชมกันนะคะ ช่วงที่กำลังแตกยอดอ่อนแบบนี้นะคะ หลังจากที่ให้ฮอร์โมนไปเมื่อเจ็ดวันที่แล้วนะคะ เป็นตัวฟรีเซอร์ฉีดทางใบนะคะ อ่า วันนี้ดาวก็เลยพามาชมบรรยากาศอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวพอใบแก่นะคะ เอ่อ สักประมาณ สามอาทิตย์นะคะ ใบก็จะแก่ แล้วดาวก็จะให้ตัวบำรุงทางดอกเป็นตัวขยายดอกผลอ่อนนะคะ ตัวนั้นจะช่วยในการที่ทำให้ต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามออกลูกนะคะ ก็จะไปเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ก็ประมาณเดือนพฤศจิ พฤศจิกานะคะ เพราะว่ามาออกดอกช่วงนี้นะคะ อ่า คือการที่เรา เอ่อ บำรุงนะคะ รู้วิธีการให้ปุ๋ยนะคะ ทั้ง อ่า ทางดินแล้วก็ ทางใบนะคะ ก็จะทำให้ต้นพันธุ์ของเราเจริญเติบโตได้มากกว่าอายุของเขานะคะ การออกลูกออกผลผลิตก็จะได้ไวกว่าด้วยนะคะ วันนี้ดาวเลยมาแนะนำเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ ที่คิดกำลังจะปลูกนะคะ ว่าให้เลือกปลูกส้มโอทับทิมสยาม ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายแล้วก็ อ่า การดูแลก็ไม่ยุ่งยากเหมือนกับเราปลูกทุเรียนนะคะ ส้มโอทับทิมสยามก็ขายได้ราคาดีมากนะคะ ได้กำไรเยอะนะคะ เป็นส้มโอทับทิมสยาม อ่า หลายๆคลิปในช่องอีกช่องเก่าของดาวนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมได้ชม ก็คงจะได้ อ่า ชมรายละเอียดนะคะว่าส้มโอทับทิมสยามมีรายได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวดาวจะทยอยมาลงคลิปช่องนี้ให้ได้ชมกันนะคะ อ่า วันนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามช่องนี้ของดาวด้วยนะคะ ช่วยกด อ่า Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่มาทักทายคอมเมนต์ก็ขอบคุณมากๆค่ะ